ท่านผู้ฟังคะเรื่องที่ครม.อนุมัติอีกเรื่องหนึ่งนั้นคือเรื่องของการอนุมัติงบกลางหกร้อยยี่สิบล้านบาทรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีนี้นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ บอกภายหลังการประชุมครม.นะคะบอกว่าที่ประชุมครม.นั้นได้อนุมัติงบกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวงเงินรวมทั้งสิ้นหกร้อยยี่สิบล้านบาทตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอนะคะซึ่งจากมาตรการนี้นะคะก็ได้มีข้อสั่งการและกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้นใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าในการเร่งแก้ไขปัญหาแล้วก็รับมือในการป้องกันสถานการณ์ของไฟป่ารวมถึงปัญหาฝุ่นละอองและควันตามที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะคะที่ประชุมครม.นั้นได้มีการนำเสนอแผนมาตรการจัดการปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นดำเนินการตามมาตรการตามภารกิจของแต่ละกระทรวงนะคะอย่างกระทรวงมหาดไทยนั้นก็ได้สั่งการให้หน่วยงานภาครัฐผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้ค่ะโดยให้ดำเนินการออกประกาศห้ามเผารวมถึงให้มีการจัดการสั่งข้าวโพดต้นอ้อยแห้งให้เป็นการฝังกลบแทนการเผาทำปุ๋ยอินทรีย์และใช้เครื่องแพ็คฟางนะคะตลอดจนดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเตรียมการจัดการรับมือการดับไฟป่าแล้วก็ขอให้ตำรวจทหารเนี่ยให้ตรวจสอบและสนธิกำลังเพื่อคุมเข้มโดยเฉพาะภาคเหนือนะคะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีมาตรการให้มีการดูแลกลุ่มเปราะบางต่างๆด้วยการมอบแล้วก็แจกจ่ายหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อีกทั้งมาตรการในการรองรับกลุ่มผู้เปราะบางผู้ป่วยและก็เด็กโดยห้องปลอดฝุ่นค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะมีมาตรการปฏิบัติการเชิงรุกที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้งบกลางที่ได้จัดสรรในการจัดจ้างบุคลากรให้มีการดำเนินการเข้ามาดูแลพื้นที่ดูแลเรื่องของปัญหาไฟป่านะคะโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็จะลงพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะเพื่อสำรวจสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะแล้วก็เร่งดำเนินงานตามงบกลางในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะได้รับอนุมัติจากครม.ค่ะโดยเฉพาะการลงพื้นที่ทำความเข้าใจและสร้างความร่วมมือกับชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะที่อยู่ในเขตป่าให้ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการเกิดไฟป่าเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาฝุ่นควันในช่วงที่มีสภาพอากาศปิดเช่นนี้นะคะซึ่งทส.ก็เตรียมรับมือไฟป่าในเขตอนุรักษ์กับกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็เตรียม Kick Off นะคะจ้างงานชาวบ้านโดยใช้งบกลาง หกร้อยยี่สิบ ล้านบาทในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ละค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นดำเนินมาตรการไม่ให้มีการเผาในทุกพื้นที่การเกษตรนะคะโดยหากพบเจอว่ามีการเผาก็ให้ดำเนินการตัดสิทธิการสนับสนุนเงินเยียวยาจากรัฐบาลโดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะนอกจากนี้นะคะจะดำเนินการใช้ปฏิบัติการฝนหลวงในการจัดการปัญหาลดฝุ่นละอองในอากาศ กระทรวงคมนาคมก็จะดำเนินการมาตรการให้ประชาชนสามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะและขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ฟรีค่ะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะมีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีผลสำรวจออกมาว่าจำนวนรถยนต์บนท้องถนนนั้นมีอัตราลดลงถึง ห้าแสน คันต่อวันค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นมีมาตรการในการขอความร่วมมือโรงงานและสมาคมชาวไร่อ้อยไม่ให้มีการรับอ้อยที่มาจากการเผาเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะกระทรวงก็ได้เน้นย้ำมากในเรื่องนี้แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดี ซึ่งสถิติลดเหลือต่ำมากเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันค่ะขณะเดียวกันทุกโรงงานนั้นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการทำใบอ้อยให้มีมูลค่าแทนการเผาค่ะเพื่อนำไปขายกับโรงงานที่ใช้พลังงานซึ่งก็จะช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรด้วยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศนั้นได้ร่วมมือกับอาเซียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสปป.ลาวกัมพูชาเมียนมาแล้วก็มีกรอบความร่วมมือด้านนโยบายให้เกิดความชัดเจนกับประเทศภูมิภาคเอเชียและประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะคะที่จะให้ความร่วมมือทางด้านเทคนิคแล้วก็ด้านความรู้ของแต่ละประเทศค่ะซึ่งก็สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันได้นะคะ ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์ให้บริการโดยเฉพาะพื้นที่ฝุ่นให้โรงพยาบาลรับข้อมูลในการติดตามนะคะให้ความช่วยเหลือประชาชนและก็ดูแลผู้ป่วยจากฝุ่นด้วยค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะทางครม.นั้นก็อนุมัติงบกลางนะคะรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งอนุมัติให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้จ่ายนะงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ภายใต้มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ หกร้อยยี่สิบล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะก็จะแยกเป็นสองหน่วยนี่นะคะสองหน่วยงานก็คือกรมป่าไม้วงเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะวงเงิน สี่ร้อยสามสิบสามล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันสามสิบ บาทค่ะ ซึ่งก็จะใช้ ภายใต้มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็จะเป็นการจ้างเจ้าหน้าที่ดับไฟป่ารวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ดับไฟป่าให้กับกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะซึ่งก็จะร่วมดำเนินการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ต่อไป นี่แหละค่ะท่านผู้ฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้นะคะโดยครม.ก็อนุมัติงบกลางหกร้อยยี่สิบล้านบาทรับมือค่ะ